ฮัลโหล สวัสดีค่ะ บริษัทภะกาดะนะคะ วันนี้เราจะนำเสนอเอ่อสินค้าในร้านนะคะ ที่มีอยู่ ตอนนี้ก็จะตัวนี้จะเป็นรถเกี่ยวข้าวนะคะ เป็นสี่แถว สี่สิบ แรงม้าของมิตซูนะคะ ตัวนี้ เอ็ม ซี สี่สี่ศูนย์ ตัวนี้เครื่องจะอยู่ที่สี่สูบนะคะ อันนี้ช่างเราก็กำลังล้างนะคะ เพราะว่าคราบมันมาจากญี่ปุ่น ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันค่ะ ตัวนี้ นี่นะคะ เป็นรุ่น เอ็ม ซี สี่ห้าศูนย์ จี นะคะ สี่แถวเครื่องสี่สูบนะคะ ตัวนี้ ชั่วโมงใช้งานน่าจะอยู่ประมาณ เอ่อ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ชั่วโมงนะคะ อันนี้แม่บ้านเราก็กำลังทำความสะอาดกันอยู่ เขอะเลยค่ะ อันนี้เดิมๆจากญี่ปุ่นเลยนะคะ อันนี้จะเป็นเครื่องสี่สูบนะคะ ตัวนี้ ก็เดี๋ยวจะล้างทำความสะอาดแล้วก็เช็คระบบนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องสี่สูบค่ะ แท็กสวยอยู่นะคะ ตัวนี้ช่วงล่าง อันนี้ก็เดี๋ยวล้างทำความสะอาด นี่นะคะ แท็กสองข้าง หม้อน้ำก็จะเช็คให้นะคะ ระบบการต่างๆ อันนี้ก็ไล่ล้างทำความสะอาดของเก่าออกก่อนนะคะ เป็นเดิมๆจากญี่ปุ่น ข้าวญี่ปุ่นนะคะ ข้าวญี่ปุ่นเฮ้ยเขอะมากเลยตัวนี้ นี่นะคะ ตัวนี้ อันนี้จะเป็นช่วงด้านหลังนะคะ ตัวนี้สี่สิบแรงม้า ตัวนี้เราขายอยู่ที่ เอ่อ สองแสนสี่นะคะ ตัวนี้ยกตัวได้ เดิมๆถังนะคะ อันนี้เราก็ถอดล้างกันแบบนี้นะคะ ข้างในมัน ระบบ ถอดล้างกันอย่างนี้นะคะ เดิมๆ อันนี้จะเป็นแท็กข้างอีกข้างหนึ่งนะคะ ของญี่ปุ่น ระบบ อันนี้เอาขึ้นมาจากนาญี่ปุ่นเลยนะคะ รับประกันใช้งานได้แน่นอนค่ะ นี่นะคะ แล้วก็เป็นสี่สิบแรงม้า นี่เราก็จะถอดล้าง แล้วก็ถอดเช็คกันตัวนี้นะคะ อันนี้จะเป็นสี่แถวนะคะ สี่สิบแรงม้า ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นของคูโบต้านะคะ ตัวนี้ก็เป็นสี่แถวนะคะ เครื่องห้าสิบสองแรงม้า ตัวนี้ชั่วโมงใช้งานอยู่ที่แปดร้อยกว่าชั่วโมงค่ะ อันนี้ก็ช่างเราก็ล้างทำความสะอาดเสร็จก็เดี๋ยวก็เช็คนะคะ ตอน อันนี้ก็เครื่องสี่สูบนะคะ ห้าสิบสองแรงม้า ตัวนี้เราขายที่สองแสนแปดนะคะ เป็นไรครับช่าง
อาจจะระเบียบ
อาจจะระบีกับเปลี่ยนลูกปืนนะคะ เรียบร้อย ลูกปืนแตก เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว
แต่ ยังครับ
อ๋อ นี่ค่ะ ช่างมาก็อยู่นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนลูกปืนให้นะคะ ตัวนี้ก็ยกตัวได้นะคะ แท็กส่วนทั้งสองข้าง ตัวนี้ห้าสิบสองแรงม้านะคะ ชั่วโมงทำงานก็อยู่ประมาณแปดร้อยกว่าชั่วโมงค่ะ ตัวนี้ นี่นะคะ เอ อาร์ ห้าสอง ตัวนี้เราขายที่สองแสนแปดนะคะ ส่วนตัวนี้ก็เป็น ดี ซี เจ็ดสิบ อ้อ ตัวนี้ติดจองแล้วนะคะ ตัวนี้เราขายที่สามแสนห้านะคะ แต่ก็ติดจองแล้ว ส่วนตัวนี้จะเป็นของยัมม่านะคะ เอ่อ C เอ่อ ซี เอ สามห้าห้า ตัวนี้มีชุดเกี่ยวข้าวล้มนะคะ ตัวนี้เราขายที่แสนเก้านะคะ สี่แถวมีชุดเกี่ยวข้าวล้ม ตัวนี้ก็แท็กสวยค่ะช่วงล่าง อันนี้ก็พร้อมเสริมนะคะ สนใจสอบถามเข้ามาได้ค่ะ ส่วนตัวนี้ก็แสนห้านะคะ ตัวนี้ติดจองแล้ว ตัวนี้ส่งที่ เอ่อ ลำปางนะคะ ตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นสองแถวสองหนึ่งห้านะคะ ราคาก็อยู่ที่หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทนะคะ อุ้มคูโบต้า ส่วนตัวนี้จะเป็นของมิตซูนะคะ สองแถวอุ้มนะคะ ตัวนี้สิบเจ็ดแรงม้านะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่หนึ่งแสนแปดพันบาทนะคะ อันนี้นะคะ ทุกตัวนี้เราเช็คให้พร้อมใช้นะคะ สภาพอยู่ที่ประมาณเจ็ดแปดสิบทุกตัวนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นของอิเซกินะคะ เอ่อ สองหนึ่งหก อันนี้อุ้มนะคะ ตัวนี้อยู่ที่แสนสองนะคะ ตัวนี้ ก็จะเป็นอิซากิรองกระสอบนะคะ ตัวนี้ก็อยู่ที่ห้าหมื่นแปด แล้วก็จะเป็นยัมม่า อี อี สามห้านะคะ ตัวนี้อยู่ที่แสนสอง เอ้ย แสนหนึ่งค่ะ นี่นะคะ ตัวนี้อยู่ที่แสนหนึ่งค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นของมิตซูนะคะ สิบแปดแรงม้าอุ้ม ตัวนี้อยู่ที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันบาทนะคะ ตัวนี้ แล้วก็จะเป็นมิตซูรองกระสอบ สิบหกแรงม้านะคะ ตัวนี้อยู่ที่เจ็ดหมื่นห้า เครื่องสามสูบนะคะ อันนี้เป็นรุ่นรองกระสอบ ลานแคบค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น ซี เอ สองหนึ่งห้า สามแถวนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็น ซี เอ สองหนึ่งห้า นะคะ ตัวนี้อยู่ที่หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันบาท ค่ะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นรองกระสอบอุ้มนะคะ เอ้ยรอง เอ้ยโทษทีรองกระสอบค่ะ สองสี่หนึ่งตัวนี้เราขายแล้วนะคะ อันนี้เครื่องพอก้าก็เตรียมส่ง เอ่อ นครราชสีมาค่ะ ตัวนี้ส่งบุรีรัมย์นะคะ อันนี้ก็เครื่องปั้นธนาส่งสกลนครค่ะ ตัวนี้ก็ส่งสกลนครนะคะ ตัวนี้ส่งชัยภูมิ ตัวนี้ก็ไปนครราชสีมานะคะ ตัวนี้ไปเชียงรายนะคะ เครื่องสีก็จะมี อันนี้ช่างเราก็เช็คมอไซค์ร้านนะคะ ซื้อ เช็คทุกอย่าง ส่วนตัวนี้นะคะ เป็น ดี ซี แปดสิบ ตัวนี้ส่งนครราชสีมานะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ เดี๋ยวรถเกี่ยว เดี๋ยวเราจะถ่ายวิดีโอส่งให้ดูอีกทีนะคะ อันนี้เป็นนี่นะคะ เราจะเก็บงานเตรียมส่งลูกค้านะคะ แล้วจะเป็นเครื่องสี ตัวนี้ส่งหนองจอกนะคะ เอ็น พี เอส ห้าห้าศูนย์ ตัวนี้ยังอยู่นะคะ เอ็น พี เอส สามห้าศูนย์ ดี เอ็กซ์ เอ นะคะ ตัวนี้เราขายไปที่ ห้าหมื่นห้าพัน นะคะ อันนี้เปลี่ยนเป็นมอเตอร์มิตซูให้เรียบร้อย ตัวนี้ยังอยู่นะคะ ว่างค่ะ ลูกค้าสนใจสอบถามเข้ามาได้นะคะ เป็นเครื่องสีข้าวกล้องรุ่นตะแกรงร่อนนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบนี่นะคะ เอ็น พี เอส สามห้าศูนย์ ดี เอ็กซ์ เอ นะคะ ตัวนี้ขาย ห้าหมื่นห้าพัน นะคะ รถเกี่ยวข้าวยังอยู่อีกนะคะ เดี๋ยวจะไลฟ์สดให้ดูอีกนี้เราตอนนี้เราเสนอในพวกเออสองแถวนะคะ สองแถวอุ้มเราจะเหลืออยู่แค่นี้แล้วนะคะ เหลืออยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัวนะคะ สองแถวอุ้ม เดี๋ยวเราจะมาไลฟ์สดพวกสามเอ่อถ่ายวิดีโออีกทีนะคะ อันนี้ราคาเราพูดคร่าวๆก่อนนะคะ ตัวนี้อยู่แสนสองห้านะคะ สองหนึ่งห้า ตัวนี้สภาพโดยรวมถือว่าสวยเลยค่ะ ชั่วโมงทำงานตัวนี้จะอยู่ที่ เอ่อห้าร้อยสิบเจ็ดชั่วโมงนะคะ ตัวนี้ ส่วนมากรถร้านเราจะเอ่อ ชั่วโมงทำงานไม่เยอะนะคะ ไม่เกินคันเล็กเนี่ยไม่เกินสี่ห้าร้อยชั่วโมงค่ะ ต่อคัน นะคะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้ช่างก็เช็คให้พร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้วก็ลูกค้าสนใจสอบถามเข้ามาได้นะคะ ตัวไหนก็จะเป็น ตัวนี้มิตซูนะคะ มิตซู มิตซูตัวนี้อยู่ที่ นี่นะคะ สามร้อยเก้าสิบเจ็ดชั่วโมงนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งแสน แปดพันบาทนะคะ สภาพโดยรวมถือว่าสวยค่ะ ในอิเซกินะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ชั่วโมงทำงานก็อยู่ที่ห้าร้อยสี่สิบหกชั่วโมงนะคะ ราคานี้แสนสอง สดทุกตัวค่ะ รถที่ร้าน ตัวนี้ห้าหมื่นนะคะ หนึ่งเจ็ดอิเซกิตัวนี้สิบแรงนะคะ อยู่ที่ห้าหมื่นแปด แล้วก็จะเป็นมิตซู ตัวนี้ก็จะเป็นยาม่า อี อี สามห้านะคะ ตัวนี้ ตัวนี้อยู่ที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทนะคะ ก็อันนี้ก็เช็คเตรียมส่งลูกค้าอยู่นะคะ อันนี้จองแล้วนะคะ ดี ซี เจ็ดสิบจองแล้วนะคะ ก็ตัวนี้ก็ยังอยู่นะคะแสนเก้าตัวนี้มีตัวช่วยเกี่ยวข้าวลมนะคะ ข้างหน้า อันนี้ก็เช็คเรียบร้อยแล้วค่ะแม่ค้าเทสเกี่ยว นะคะ ตัวนี้ โอเค ตัวนี้ก็จองเรียบร้อยแล้ว ก็เหลือแค่จัดส่งอย่างเดียวนะคะ ค่ะ ค่ะ สนใจสอบถามเข้ามาได้นะคะ บริษัทภะกาดะค่ะ หรือเบอร์โทรดาก็ได้นะคะเป็นเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง หก นะคะ แล้วก็เบอร์โทรของช่างหรือแอดมินเพจเราก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า เก้า นะคะ สามารถสอบถามเข้ามาได้ค่ะ เอ่อ ยินดีให้คำปรึกษานะคะ ทุกกรณี นี่นะคะ ตัวนี้สดค่ะ ตัวนี้ส่งภายในอาทิตย์นี้แล้วค่ะ เสาร์อาทิตย์นี้ก็จะจัดส่งให้ลูกค้าแล้วค่ะ แสนห้า นะคะ คูโบต้า สองสามตัวนี้แสนห้า สามแถวจะขายอยู่ประมาณนี้นะคะ แสนสี่ถึงแสนห้าค่ะ โอเค ขอบคุณมากๆนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ